ยังยังยังกูต้อง
มาเลยก็ได้
set up
โอเคโอเค
เออมันต้อง set up อยู่แล้วไงกดกดเข้ามาเลยก็ได้
อ่า ได้ได้ เออโอเค วันนี้เรามาอยู่กับเกมจี
ไม่ไม่
ที เอ นะฮะท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราทำอะไรบาบด
ไม่ มาปล้นปล้นปล้นคนรวย
ปล้นคนเลยปล้นเกาะอะไรอย่างเงี้ยปะทำปล้นปล้นคนรวยอะ
เออ
เออก่อนก่อนหน้านี้เราได้เซตภารกิจมาแล้วนะเซตภารกิจจาก
เออ
map จี ที เอ online ทั่วไปแหละแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเพราะผมนะผมผมทำคนเดียวนะเรือดำน้ำผมก็เป็นคนซื้ออะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ เออ
สุดยอดป่ะสุดยอดป่ะ
ทุย
เออไม่ใช่เหรอ
เกินเกิน
<laughs> เออยางเท้ามันทำนะ
กดเลยดิเลยดิ กดเลยดิ
สวย เฮ้ยมึงใจเย็นดี เออมาถึงหน้านี้เราสามารถเลือกชุดได้นะว่าจะเอาชุดไหนเลือกไม่ได้สัตว์โทษโทษครับโทษ ผม
<laughs> วันนี้ชุดเดียว
<laughs> เออมันมีชุดเดียว <laughs> เอ้ยไม่ชินดิยูทูบเบอร์มือใหม่อ่ะไม่ชินยังไม่ชินใจเย็นใจเย็น
เออ เออเห็นเออไหนไหนถามพี่เพชรไม่พูดไม่พูดเลยพี่เพชรพูดเลย
อืม รู้สึกยังไงพี่เพชรพี่เพชรที่ได้มาปล้นปล้นคนรวยนะ
<laughs>
ปล้นคนรวยมาช่วยตัวเองรู้สึกดี
เอาว่า <laughs> พี่เพชรเอาแบบพี่เพชรแบบตอนนี้ร้อนเงินนะพี่เพชรนะอาจจะ
ไอ้ลองลูกตุ่มลองลูกตุ่มนะ
พี่เพชรอยากร้อนเงินเออ
ร้อนร้อนร้อนแบบจัดๆอะ
อืมเอาสักแบบล้านหนึ่งอ่ะ
ร้อนดิ เออได้ยินว่ามึงมี หมื่นหนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออกูมีแล้วกูมีหกหมื่น
<laughs>
โคตรจนเลยนะหกหมื่นเกมเฮี้ยนี่ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะยกเว้นพวกขนมอันละสามสามดอลสองดอลไอชิมหายคือตอนนี้เอ่ออืมใช่ตอนนี้เรากำลังจะไปไปอะไรวะ
เออต้องรวย ไปเข้าทางทางท่อระบายน้ำ
เออท่อระบายน้ำที่จริงที่จริง
<laughs> เอ้ยทางใต้น้ำ
เออที่
ไปตัดเหล็ก
ใช่แต่เหล็กที่จริงมันเข้าเข้าหลายทางได้นะครับคือเราเซตมาระบบนี้คือเราเข้าทางใต้น้ำได้ถ้าถ้าเราเซตจากเข้าหน้าบ้านอะไรเงี้ยหน้าบ้านคนรวยเราก็เข้าได้นะเพราะตอนนี้เรากำลังปล้นคนรวย เฮ้ยนานจังวะเพื่อน
อืม เฮ้ยเออมันต้องใช้เวลาหน่อยตัดเหล็ก
มันได้กี่ล้านวะ
อันนี้เป็น diamond จะได้ล้านสี่ไม่รวมพื้นที่ในกระเป๋า
อืม เออมึงอธิบายให้คนรู้หน่อยดิมันไม่รวม diamond อะไรของมึง
<coughs> ก็ก็มันไม่รวมอ่ะแบบ มัน มันเก็บได้แต่มันกระเป๋ามันไม่ไม่ไม่ขึ้นขีดเต็มอ่ะนะแบบ
อ่าคือมันขีดขีดจำกัดว่างั้นของกระเป๋า
มันมันจุมันจุ มันไม่ขึ้นเออ เออเออ
เออกระเป๋าเต็มอะไรเงี้ย
กระเป๋ามันไม่มันมันไม่ขึ้น
เออเข้าใจเข้าใจ
มันไม่ได้ใส่กระเป๋าเออมันเอาใส่อะไรสักอย่าง
<laughs> ไอ
แผนเดิมใช่ไหม
อืมใช่พี่แผนเดิม
<laughs> แผนเดิมไม่แผนเดิม
โอเค
คือก่อนหน้านี้เราเคยมาปล้นมาแล้วเราจะถ่ายทอดบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเราปล้นยังไง
ไปไม่ไม่พลาดนะเอาโบนัสด้วย
ไปทุกคน ได้จัดไป คือระดับแรกคือต้อง stealth นะคือดูที่ซ้าย map นะทุกคนมันจะเห็นสีฟ้าๆจากคนเห็นปะมันคือมุมมองของคนแล้วถ้าสมมติเราไปอยู่ใช่ปะไปอยู่ตรงจุดจุดที่มันมองเห็นอะคือ stealth เราจะแตกไปคือเราต้องทำตัวให้เงียบที่สุด บดเอาตัวกลางเพื่อน สวยเกือบนะ <laughs> เกือบนะเอาไอ้โบส stealth แตกไอ้เหี้ย
อ่าชิบหาย
ไอ้ตัดเอ้ยฆ่าตัวตายแล้วเริ่มใหม่นะไม่เอาแล้วโบนัสอ่ะ อันนี้คือเอาใหม่นะ ยิงมัน สวย ยิงพร้อมกันเพื่อนตรงกลางนะ มึงเอาขวากลัวซ้าย
อย่ายิงเยอะดิ
สวย ไอ้เหี้ยมึงยิงไม่ตายอ่ะกูต้องอันนี้ดิ กุญแจอยู่กูใบหนึ่ง
Acaba de irse.
อยู่กูตรงนึง ก็เอากุญแจเดียวก็พอแล้ว
Hace nada estaba preguntando por usted.
โอเค
<coughs>
ตัวนี้ยิงได้อยู่
เออ มีคนดูกล้องอยู่นะข้างหน้าข้างหน้ามึงอะ
อ่าโอเค
อ๋อมึงยิงไปแล้วเหรอข้างบนอะ
ไม่ยังไม่ยิง
พี่ยิงละ
พี่เพชรยิง
เอ้ามันหายไปไหนอ๋อไม่ไม่ข้างบนข้างหน้ากูเนี่ย
อ๋อ พี่ยิง
เอ่อ
ยังอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่มีคนยิง ถอย
อ้าวไอ้สัสกล้องอยู่ข้างหน้านี่หว่า
พี่เพชรระวังนะอย่าวิ่งเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวยิงกล้องให้
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ๋อ
เอาตัวขวา
รอห้องเดิมนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมยิงไอ้ตัวนี้ก่อนรอให้มันหยุด
แป๊ม โอเค
ได้
แป๊มไปเอากุญแจในนั่นก็ได้
โอเคมัน
ไปน้ำมาด้วย อ่า
ระวังนะกูไม่ได้ยิงตัวหน้ากล้องนะ
ได้ กูยิงให้เรา เลือดตัวข้างบนใช่ปะ
ใช่
อ่าน่าจะวิ่งได้ละเอามึงไม่เก็บกุญแจเหรอ ไปพี่
ไม่ไม่
เอ่อได้ดอกเดียวอีกดอกหนึ่งรอโบ๊ททำภารกิจ
ไม่ไปเก็บดิอยู่ตรงกลางน้ำอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นมันเป็นเงินพี่มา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 นี่เลย มันเป็นเงินเราเอาเราเน้นทองก่อนพี่เพชรข้ามมา
ไม่ใช่ไอ้คีย์การ์ดอ่ะอยู่นี่แต่ว่ากุญแจ
เออได้แล้ว
อ๋อนี่
อยู่กับมึงไอ้โบ๊ท แล้วพี่มานี่เลย
<coughs> โอเคเดี๋ยวตัดภาพแป๊บนึง
ได้ สวย เอ่อพี่เพชรเอาเลย เอาเอาทองนะตรงเนี้ย
เอา ไปเอาข้างนอกก็ได้ไปเอาพวกยาเสพติดเออพวกเนี้ย
อืม เออ เอาทองก็คุ้มอยู่นะคุ้มน่าจะคุ้มกว่ายาเสพติด
ไป
หมายถึงว่าเงินน่ะไม่ต้องเอาหมายถึงเอาแต่ทองแล้วก็ข้างนอกของข้างนอกมีเยอะอยู่
อืม ได้เปิดประตูก่อน สวย กูแฮกนะบด
เออโอเค ข้างล่างมีแต่เงินว่ะ เต็มกันยังอ่ะกระเป๋าอ่ะ
อืม
ยังยัง
เออ
พี่ประมาณ
เหลืออะไรเหลืออะไร
เออ
ครึ่งครึ่ง หกสิบสี่สิบ
ครึ่งหนึ่งคนละครึ่งเหรอเออผมผมเหลือครึ่งหนึ่งเลย
เออ
เอาผ้าไปผ้าไปนี้
เอ่ออีกอันหนึ่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เก็บ เก็บเงินดีกว่ามั้ง
สองสามสี่
ผมว่าเก็บเก็บคนละกองก็ได้เนี่ย
ไม่
สอง
อืม
เป็นไรโบ๊ทมันจะเต็มเอากัญชาดีกว่าเพื่อนคุ้มกว่า
กัญชามีอยู่สองสามกองเอง
อืม เฮ้ยไม่เป็นไรมันมันมันดีมันดีกว่าเงิน ถ้าถ้ามึงไม่ได้กัญชามึงก็ไปเอาเงินข้างนอกก็ได้มึงถ่ายไว้ไม่ใช่เหรอ
อืม น่าจะใช่
อืมเราเราแค่เอาข้างนอกก็ได้
แต่สัตว์ตรงนี้ล็อกว่ะ
อืมไม่ต้องเอาข้างในมีเงิน
เอาเพชรไม่ได้ ไม่มีกุญแจ
นี่นี่เดี๋ยวผมเอาเอง
โบทตัดเหล็กอยู่พี่
มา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 ดูมาดูเพชร
เดี๋ยว diamond
นี่
diamond วะ
ว้าวว่ะ
แปมแปมเปิดเปิดคีย์การ์ดหน่อยแปม
แจ่มแจ่มจัดเลยอะสีแดงด้วย
เออไปพี่ไม่เอาเงินนะพี่ <laughs> ตรงนั้นนะ
เราเราไม่เอาเงินนะ
อืม มันมีแต่เงินข้างในใช่
เอาเหรอ อ๋อรูปข้างในมันไม่มีรูป
ใช่
โอเค
มันไม่มีพี่
งั้นก็ช่างแม่ง
มี diamond ล้านสี่นะโอ้โหรวยเลยรวยเลย
อันนี้ก็เป็น ล้านเก้า ออกข้างนอกอีกยังไม่เต็มกระเป๋า
อืม
เก็บเงินไปคนละสักกำสองกำก็ได้ให้มันแบบ เก็บเงินสักกำสองกำเออเผื่อมันนี่
ชัวร์ เฮ้ย ไม่เป็นไร
มันขาด
เท่าไหร่วะล้านเก้า
สักกำสองกำนะ
เป๊ะ
พันแปด
กูล้านแปด เอาเรื่อง
ไปเก็บเก็บเงินสักกำสองกำก็ได้คนละกำสองกำ
เฮ้ยไป <coughs>
จะได้แบบชัวร์ๆหน่อยแบบจะได้ไม่ขาดไง
อืม
เผื่อมัน เฮ้ยกำเดียวพอแล้วสักสองกำอะไรเงี้ยสองกำ
ไม่ใช่ อืมกดกดสองอันอะ
เออสองอันพอละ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 พี่พอละ
<laughs> ไป แค่นี้แหละ
เก็บใหญ่เลยเราอ่ะ <laughs> เก็บใหญ่เลย
กระเป๋าขึ้นนิดเดียว <laughs>
<laughs> หิวหิวหิว
ไปไปไป
<laughs>
มันมันน่าจะมีทองอีกนะโบทกูยังไม่ไปดูอีกตรงหนึ่งอะ แต่กูไปดูก่อน
เปิดเปิดแมปดูดิ
เฮ้ยมีอยู่มีอยู่แต่ไม่ได้ประมูลหมดใช่ไหมมีทองอยู่มีทองอยู่มีทองอยู่
ใช่ปะด้านขวาเออยังไม่ไปเออใช่ใช่มีกองทองอยู่ ไปพี่เพชรตามตามผมมาเลย
น้องอยู่ไหนวะอ๋อ
โอเค
อยู่นี่พี่
อยู่นี่
ช้าๆนะพี่หลังจากตรงเนี้ย เดี๋ยวกล้องไม่รู้กล้องกล้องมันเห็นหรือเปล่า คือตอนนี้เรากำลังจะมาขโมยทองอีกที่หนึ่ง ไปพี่เปิดเลยตรงนี้
เออ ลองกล้องมาทันไหม
อืมมันไม่เห็นหรอกมันเป็นมุมอันเนี้ยมุมปิดมุมปิด
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมรอยิงตัวนี้ รอก่อน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอก่อนรอก่อน
โอเคครับ
ตาย ไม่เป็นไรมันยิงได้เพื่อน
อ่ะ
โอเค
อยู่ไหนวะ
นี่พี่
นี่นี่นี่
อ๋ออยู่ขวามือ
คนละครึ่งกำอ่ะพี่เอาครึ่งผมเอาครึ่งหนึ่งพี่เอาครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยทองน่าจะเต็มอ่ะถ้าเจ็บน่าจะเต็มแล้ว
เออ
เอาเอาเอาให้เต็มไปเลยก็ได้
เต็ม
ไม่เป็นไรพี่เอาเอาก็ได้เผื่อผมมีมีกัญชาข้างนอกผมผมเก็บแบบเป็นเศษๆอ่ะ
เต็มนะ
ไปไป
ไป
มันยังไม่เต็มอ่ะยังเหลืออีกนิดนึง
อืมหน้ากัญชาข้างนอก
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
กัญชาเยอะอยู่นะบด
เออเออ
ไปทางนี้ดิ วิ่ง
ทางนี้ก็ได้
ไป ออกออกออก คนด้านขวา
เฮ้ยซ้ายซ้าย
ขวาตายอีกตัวหนึ่งนะ
ไปไปเลยไปเลยไปเลยไม่ไม่ไม่ไปเลย
เออ แต่อยากยิงว่ะบด
เฮ้ย เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยอย่ายิงอีกตัวไปไปไป
<laughs> ไม่เป็นไร
กำลังห้าวๆช่วงนี้อยากยิงคน ก็งี้แหละพี่พี่เพชรสอนมากับมือ ใช่ไหมพี่เพชร
<laughs> ทำได้ทำได้
มา
<laughs> สวยตอนนี้เราทำการออก ออกมาปล้นอีกนะปกติเราจะออกมาแล้วว่ายน้ำไปเลยนะว่ายน้ำออกจากเกาะเพื่อทำภารกิจเสร็จ แต่รอบนี้ไม่ใช่นะฮะ
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการให้
อืม เฮ้ยยิงยิงเข้ากันเลย สวย
กัญชาอยู่ไหนวะ
ไปพี่ตามตามโบ๊ทมาเลย
กล้องกล้องกล้องมีนะข้างหน้ายิงกล้อง
อืม
เออเอาเอามอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์ไปลูก
มาใส่ไปคันหนึ่งผมเอารถ เฮ้ยกล้องมันเห็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันประกาศเฉย
นี่ frame rate ตกจัดเลยโอ้โห
ตามมาตามมา ขี่เบาๆนะขี่เบาๆนะมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไป อืม โอ้ frame rate ตกจัดจัด โคตรกระตุกเลย
เฮ้ยระวังพี่ระวัง
อ๋อ frame rate frame rate ตก
<laughs>
ไอ้ชิบหายโคตรกระตุกเลย
จอดจอดจอดลงแล้วลงลง
อืม
ขอเก็บอันนี้ข้างใน
ลงเลยพี่ลงเลยฮอมาข้างหลังนะไกลอยู่
เออเออมันกำลังมาทางนี้นี่
อืมอ้อมอ้อมไปอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลุยลุยลุย
เดี๋ยวเอานี่ก็เก็บทางซ้ายมือเอง
ได้ ระวังคนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวยิงให้ไอ้ตัวเนี้ย พี่เพชรอย่าวิ่งนะพี่เพชรเห็นมันเห็นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิง เดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเองยิงคนก่อนยิงกล้อง
เออ เห็น
ขอยิงคนขอยิงคนเอง
เออกูยิงกล้องได้ยิงคนไปเลย
โอเค
สวยสวย เฮ้ย
มีคนวิ่งมามีคนเดินมากูยิงคนเดินมาก็ได้
เออ
อ๋อเปิดไม่ได้เปิดดิ
พี่ไปเก็บกับแฟมก็ได้นะพี่ เดี๋ยวผมลองเออเออเก็บก็ได้
อุ้ยเกือบพลาดไอ้เหี้ยไม่โดน
ฮัลโหลพี่มา
พี่เก็บพี่เก็บอีกให้มันเต็มก็ได้เดี๋ยวผมเก็บทีหลัง
ไป
เก็บมาเต็มเลย เออ
ด้านขวา
แค่เต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
เต็มละแค่นั้นยิบเดียวไอ้สัส
เหี้ยนึกว่ามันเห็น คนนี้อยู่ไหนวะ อ๋อมันเดิน
เดี๋ยวอีกนิดนึงว่ะแฟม เดี๋ยวไปเอาตรงกลางเดี๋ยวไป
อืม ตรงนี้กัญชาสองอัน
โอเค
เฮ้ยไอคนนั้นหันมาพอดีไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมามันมันหันมามันเห็นกัน
ยิงยิงได้นะ
ตัวไป
ไปไปไป เฮ้ยยิงยิงคนขวามือให้หน่อยดิ เฮ้ยมีอะไรมาไม่รู้อ่ะอ๋อ
ยิงเลยมันมีสองคน เจาะเจาะเจาะ
ไหนอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
เนี่ยสองคนข้างขวา
มาพี่มามามาพี่พี่เพชรพี่เพชรผมเอาตัวเอาตัวซ้ายนะ
ยิงให้โดนนะ เบา
ว่า
ๆยิงไม่โดนเราสเตลแตกนะ
อยู่ไหนเนี่ย ผมเอาตัวซ้ายนะ
ว่า
ผมเอาตัวซ้ายนะ
แบบแบบแบบ พี่เอาตัวขวาใช่ไหมไอ้อ้วนใช่ไหม
เออเออ ตัวขวาพี่เอาตัวขวาไอ้ผมเอารองเท้าสีเขียวอะ
มา
พี่รอผมยิงก่อนก็ได้นะรอรอยิงเช็ดด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่รอรอกล้องมาก่อนรอกล้องมันหันไปอะอ่ะหนึ่งพร้อมยังพร้อมยัง
ได้
มา
หนึ่งสองสาม
สวย กัญชาเหลือ
ไป
กระเป๋าเต็มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา โอเคกำลังยังไม่เต็ม
เฮ้ยเราขับขับเรือไปได้นะพี่เพชรมาช่วยยิงไอ้สองตัวนี้หน่อยดิ เราขับเรือไปไปเดียว
เต็มละเต็มละ
ได้
อ้อมอ้อมมาฝั่งซ้ายนะเพื่อเดี๋ยวมันเห็น เอ้าไอ้ <laughs> มึงก็ใจร้อนเกิน
อืมคนมันห้าวอย่างเงี้ย
ไป
ไปไปขึ้นไปเลย
มาไปไปทำการหนีทำการหนีทุกคน
เฮ้ยมันมีตัวขวาด้วยนะขี่เบาๆนะ
เออได้ได้
เอ้ยไม่ต้องหรอกเราขี่ออกไปเลยก็ได้มันมัน
เออเขี่ยไปมันไม่ทำอะไรหรอก
เอ้าพี่พี่นี่อยู่ไหน
นี่ไง
ระวังระวังอย่าขี่ออกขวานะ
ได้ ไอกระเป๋าเต็มกันหมดทุกคนใช่ปะ
เออทำไมทำไมกูนั่งไม่ได้วะ
นั่งไม่ไม่รู้แต่ออกมาละ
เฮ้ยเอาไป ไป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 เฮ้ยทำไมนั่งไม่ได้วะ
สวย
โอ้ สองล้านหกเลยเว้ย
<laughs> เฮ้ยสองล้านหกอย่างเยอะคน
ถ้างั้นพี่พี่ไปก็ได้ฮะพี่ไปก็ได้แต่ละล้านหนึ่งล้านหนึ่งอะ
สวยงามครับสวยงาม อืมใช่
เราน่ะ
อืม
เราน่าจะได้คนละ ไอ้แฟมน่าจะได้
มึงได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
กู กูได้น่าจะได้ประมาณสองสามแสนอะ
อืมเฮ้ยฮอไม่ตามแล้วน่าจะผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
อืม
เอ้ย ได้อยู่
อืม เฮ้ย
ไปอยู่
ผ่านอู้หู
สวย
ปล้นสำเร็จ
เอ็ดแค่เอาว่าเอาว่า
สวยงามทุกคน เขาเขาเรียกว่า teamwork teamwork
เดี๋ยวเวิร์กจะพลาด
อืมแต่พลาด
พลาดครั้งหนึ่ง
แต่พลาด เฮ้ยไม่เป็นไรถือว่าเราทำผ่าน
แฟมบอกกูกูบอกว่าจะเลิกเล่นเที่ยงคืนไอ้เหี้ยนี่รอไปเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่ง
อืม จะยาว
เออ
ยาวจัด
ยันเช้า ยันเช้า
<laughs>
โอเคได้อะไรเออด้วย
โอเค ห้า
โอ้โหยูทูบเบอร์ใช่
ดู
หัก สองล้านสี่
อ๋อสี่
ล้านสอง
พี่ได้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ้า ไอ้บอส
ได้ประมาณแปดแสน
แบ่งผิดหรือเปล่า
เจ็ด
เฮ้ยกูแบ่งผิดปะเนี่ย
เออ
เออโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทน่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> มึงแบ่งให้กูห้าสิบ
เฮ้ยแบ่งผิดตัวทีตัว
เออ
พี่กับไอ้แฟมคนละ
ที
นั่นนั่นแฟมสิบห้าเปอร์เซ็นต์วะ
ไม่ ไอ้ ไอ้โบอสมันแบ่งให้ผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันแบ่งผิด ผมได้ล้านสอง
เออเออ
จิบหาย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จบแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไร ครั้ง ครั้งหน้าค่อยให้พี่เพชรห้าสิบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันยากมากเลยนะอันนี้มันเปอร์เซ็นต์น้อยมากจะได้
ใช่ เอ้ย สำเร็จว่ะเพื่อน ฉลองฉลองกันหน่อย
<laughs> คาบุกิเลย
เป็นไง เออครับเมื่อกี้ วู้ชิว
โอเคเอาว่ะ
ๆโอ้ถ้าหัก
โอ้ได้สามล้านนี่หว่ากูได้สามล้าน
อืม ตอนนี้ได้ล้านสอง
อาจทำได้ล้านสอง
<laughs> พี่เพชรได้แปดแสนเจ็ด
เออ
โคตรเอา ว้า
ก็ก็ก็ได้อยู่แปดแสนเจ็ดก็เกือบล้านอ่ะ
สำเร็จ อืม ได้อยู่ ทุกคนชิวๆ ก็ สำหรับวันนี้ก็ปล้นสำเร็จแล้วทุกคน พอใจปะพอใจปะเฮ้ย เอาดิ เอา <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็น
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยว เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ใจเย็น ใจเย็นดิ โอ้โหเหี้ย
โอ้ยควักปืนเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยอยา
เฮ้ย
อะไร
ปัญหาปัญหาในการเงินนะครับ
เออปะล่ะ
นี่เจ็บสองเจ็บสอง
ไอ้มันได้สามแสนมันมันอันนี้เลยนะ
สองเจ็บสอง
มันจะหักหลังเพื่อนเลยนะตอนเนี้ย
นี่
เฮ้ย มี มีคนฆ่าหัวไม้บดยิงมัน
อ่ะจัดมันดิ
ให้ปิดคลิปปิดคลิปได้แล้วปิดคลิปแล้ว
เออ เออ เริ่ม เริ่มไปคลิป เออ สำหรับวันนี้ การปล้นของเราก็เสร็จเพียงแค่นี้นะ นี่คือการปล้นเกาะ
ไปเฮ้ยค่าหัว
แล้วผมขออภัยนะ มันจะมีบางช่วงที่มันแหลกนะ เพราะว่า frame rate ตกเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ ใช่ป่ะบดซื้อคอมให้กูใหม่ด้วย
เออ
ไป เจอกันทุกคน
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
จู๊
ตายห่าซะ